เพื่อนฉันจะเมาขี้เลยเนี่ยฉันไม่ชอบนั่งเรือเลยอ่ะทำไมปิดเทอมนายไม่พาฉันไปร้านเกมมาทำไมบ้านต่างอากาศเฮ้ยถึงแล้วปะเนี่ย
อดทนอีกนิดนึงเพื่อน อย่านายรู้เลยที่นี่แหละสวยที่สุดแล้ว
ว้าวสวยจริงอันนี้บ้านย่านายเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละบ้านญาติฉัน
ไม่รู้ประกอบบ้านนายอย่างหรูเลยสวัสดีครับผม
อ้าวไอ้หลานชายเคียวยะไม่เจอกันนานเลยนะ
วันนี้เจอกันแล้วลุงบวยถูกแป๊บนึงนะผมลงก่อน
โอ้ยเพื่อนเพื่อนฉันตกน้ำเพื่อน
เอ้ยไม่เป็นไรลุงช่วยมาหน่อย
โอ้ไม่เป็นไรฉันรู้ว่าน้ำเป็น
โอ้ย
อ้าวรู้ได้ไง
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยผมขึ้นทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
โอ้ขึ้นฝั่งเลยตรงหินก็ได้
โอ้ยชุบโอ้ยสวัสดีครับผมชื่อแซมมี่ครับยินดีรู้จักครับคุณลุง
มาแล้ว
เคียวยะเล่าให้ฟังด้วยนะเอาล่ะ ตอนนี้นะที่พักมันเต็มอ่ะ
เอาเต็มอ่ะ
เอาที่พักเต็มเหรอก็ไม่เป็นไรครับ
เอาไหนบอกว่ายังเหลืออยู่ไม่ใช่เหรอครับ
มันเต็มอยู่นะแย่จังเลยเอางี้
เอางี้เรามาเสียเที่ยวเหรอ
พวกเธอใจเย็นใจเย็นนะพวกเธอสองคนไปพักที่ หลังเกาะไหม
หลังเกาะเหรอครับแล้วมันมีบ้านพักเหลืออะไรให้พวกเราพักไหมครับผมว่าบ้านธรรมดาก็ได้ครับ
โอ้ ตรงนั้น
อ๋อมันมีนะบ้านหลังเกาะจะมีเป็นกระท่อมกระท่อมอยู่นะก็เป็นที่ที่เงียบมากๆเลยลองไหม
ก็ได้นะเอาไหมแค่เอาไหม
มาขนาดนี้แล้วแค่กลับตอนนี้เลยก็
เออนะเพื่อนเรามาเพื่อตกปลาไงเออนะเอาสักหน่อยไป
โอเคโอเคลุงงั้นเดี๋ยวผม
ก็ได้ครับผม
เดี๋ยวลุงพาไปนะมาตามมาตามมาก็เป็นบ้านกระท่อมที่คุณตาคุณยายของลุงเคยอยู่นะก็นานมาแล้วแต่ว่าตอนนี้ลุงก็เพิ่งไปทำความสะอาดมาเมื่อวันก่อน
ไปที่นั่นเลยแล้วกันนะ
อ๋อโอเคครับก็ได้อยู่ครับ โอเคเนาะเราไม่ซีเรียสมากเนาะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสแค่เราเดินทางมาหลายชั่วโมงแล้ว
ไป แหมพูดเหมือนซีเรียสเดี๋ยวลุงก็ด่าหรอก โอ้ยนี่เหรอครับเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะขยะเนาะ
โอ้ก็ไม่ได้แย่ถือว่าเป็นกระท่อมที่สวยที่สุดเลย
ผมว่ามันก็ดีใช่ครับผมเป็นกระท่อมที่ดีที่สุดด้วยผมเคยเจอมาแล้ว
อ๋อนั่นแหละนะก็แถวนี้ก็ระวังทรายหน่อยแล้วกันนะแถวนี้บางที่ก็ทรายที่มันเป็นหลุมนะ
อ๋อโอเคครับผม
พ่อสายไม่ใช่จมสายดู
งั้น
โอ้มันปัญญาอ่อนไปงั้นแหละไม่มีอะไร
อ๋อโอเคครับผมก็โอเคผมขอพักที่นี่ครับ3 วัน 2 คืนแล้วกันนะครับลุง
ได้เลยเต็มที่มีปัญหาแถวนี้ก็เงียบด้วยไม่ค่อยมีแขกมาแถวนี้หรอกนะเต็มที่ก็เดินเล่นไม่ก็ตกปลาน่ะ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับไปเจอกันครับ
ไว้เจอครับลุงอย่ามีเด้อมีอะไรจะต่อไป
เวลาตรงนู้นมีอะไรด้วยแค่ดูดิ ที่ตกปลาหรอตรงนั้นอ่ะใช่ไหม
อะไรอ่ะ น่าจะใช่นะแต่เราไม่มีเรือ้นะ
โอ ตรงนั้นก็ดีจริงด้วยแล้วก็ไปหาเรือ
งั้นเดี๋ยวฉันบอกกับลุงให้เอาเรือมาไว้ก็ได้
เออก็ดีก็ดีไปเพื่อนเข้าบ้านกันดีกว่าฮึบ ว้าว ที่นี่สวยนะเนี่ยเอาจริงเลยมีห้องนั่งเล่นด้วยล่ะดูดิอุ้ยตรงนี้มีหนังสืออะไรด้วยอ่ะแล้วก็ข้างบนนี่เนี่ยที่นอนอยู่ไหน
ขึ้นมาหมดเลย
โอ้ตรงนี้มีที่นั่งเล่นอ่านหนังสือ
ไง โอ้ที่นอนมันที่พักสำหรับ 6 คนเลยนะเว้ย
ว้าว โอ้โหแต่ว่าเรามีแค่2 คนไงแล้วก็แบบชิลจัดอะบ้านหลังใหญ่อะเนาะ
แต่เตียงผีเลย
ไม่ เราไม่ต้องจ่ายไงเตียงผีเขาแบบจ่ายให้ราคาที่แบบฉันไม่ได้จะไปซีเรียสเลยฉันไม่ใช่หนังสือเลยด้วยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนหรือเปล่าวะอ่านก่อน
เออ ไอ้หนังสือการ์ตูนเหรอ
ไม่รู้อาจจะเป็นแบบแขกเคยพักที่นี่ก็ได้แต่เขาบอกว่าไม่เคยมีใครพักนอกจากตายายเขาใช่ไหมแต่ก่อนอะ
อาจจะเป็นพนักงานหรือเปล่าพนักงานที่ลุงจ้างมาเมื่อก่อน
ประมาณนั้น เฮ้ยมันมีเขียนกฎด้วยเพื่อนเมื่อเขียนว่ากฎข้อที่1หากเริ่มดึกแล้วผมไม่แนะนำให้พวกคุณออกจากกระท่อมที่พักไปไหนไม่ว่าจะได้ยินเสียงพนักงานหรือพนักงานเอาอะไรมาให้ให้พวกคุณอยู่ในห้องเงียบที่สุดห้ามมีปฏิกิริยาอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะคนที่มาหาพวกคุณ ไม่ใช่พนักงานของเรา แปลว่าอะไรอ่ะ ตอนกลางคืนใช่ไหม
น่าจะไปถึงตอนคืนนะเพราะเริ่ม
งั้นตอนนี้ยังเย็นอยู่งั้นเดี๋ยวเราไปหาเบ็ดตกปลาหาเรือแล้วก็หาอะไรกินก่อนที่จะดึกไหมจะทำตามกฎด้วย
ก็ได้แหละจริงๆก็ไปหาอะไรทำก่อนแหละเข้าไปในเมืองไหม
โอเคไป ก็เดี๋ยวไปหาเรือหาเบ็ดตกปลาก็หาอะไรกินในเมืองก่อนไปเพื่อนไป
ได้ไป
ไปเพื่อนโอ้ฉันอิ่มมากเลยอ่ะแล้วก็ซื้อของกลับมาเต็มเลยมี
เฮ้ย
The Ultimate Burger เพื่อนรู้จักไหม
อิ่มแป้เลย
Ultimate Burger
โอ้ เบอร์เกอร์ไซยักษ์
เบอร์เกอร์ไซส์ใหญ่แล้วก็จะมีฮอทดอกแล้วก็มี pumpkin cupcake นะฉันเอามาแล้วก็มีแอปเปิลด้วย แล้วก็มีไฟแช็กอ๋อนี่
อันนั้นเหมือนอุจิเลย
เฮ้ยลุงนายเอาเรือมาให้แล้วเนี่ยโหนายดูดินี่ลุงนายให้เรือมาแล้วดูดิก็ดีนะเนี่ยขับได้กี่คนน่ะโอ้คนเดียวก็ได้นะ
เอาดู น่าจะสองนี่ไงนี่ไงสองคนก็ได้
อ๋อโอ้ยหนัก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 ไม่เอา
เออ
เดี๋ยวเข้าไปในวันอื่นก็ได้เพื่อนไป เข้าบ้านดีกว่า
อู้
เฮ้ยได้ของกินมาเต็มเลยอ่ะไปเฮ้ย
เดี๋ยวเราต้องซื้อของฝากด้วยรู้ไหมอะไรวะ
เคียกินดิ ฉันเสียงใครเดินในบ้านอ่ะ ดีไหม
พนักงานเปล่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถือของให้พร้อมเพื่อนอาวุธ
lightsaber
ใครนะ
ฟึ่งอ่ะ
ใครอยู่ในบ้านฉัน ไม่ใช่ใครอยู่ในบ้านลุงของเคีย
พนัก งานหรือเปล่า
ไม่เห็นมีใครเลย แต่ตะกี้ฉันได้ยินเสียงจริงนะเว้ยเพื่อน
นายคิดเอง นายอย่าทำฉันหลอนดิไม่มี
ฉันก็หลอนเหมือนกันเนี่ยโอ้โหนี่กี่โมงแล้วดึกจัดเลยเนี่ย ไปเก็บของกินก่อนโอเคเก็บไว้เดี๋ยวเขาไม่กินแล้วก็ไปปลาก็ไปในนี้ด้วยแล้วกันนะ
ครับมีใครอยู่บ้านไหม
ฮะ
เสียงใครอ่ะ
พนักงานเหรอ
พนักงานเหรอพนักงานใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วครับ
ใช่เหรอ เพื่อนเดี๋ยวนะ ในเขียนมันเขียนว่าเขาบอกว่าถ้ามีคนมาเรียกหรืออะไรห้ามเรามีปฏิกิริยาเด็ดขาดเพราะเอ้ย โอเคงั้นเริ่มเงียบไว้เพื่อนเงียบไว้โอเคไหมถ้าเขาต่อไปนี้ถ้าเขาเรียกเราให้เราเงียบไว้ทำตามกฎไหม
เดี๋ยวนะ จะทำตามทำไมเนี่ยอีกอย่างกฎนี้มันไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า
ลองดูอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เราจะไปจริงเหรอ
ไปดูก็ได้ไป
ไปอ่ะไปดูก็ได้อ่ะตามนายนะตามนายบอกนะ
มันจะ
ฉันไม่เกี่ยวนะถ้าสมมติผิดกฎหรือมีคนมาด่าเราอ่ะ
อีกอย่าง กฎอะไรวะมันไม่ได้เสียหายสักหน่อยเราแค่ไปดูว่าเป็นคนหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบพนักงานจริงๆก็ได้โอเคครับมาแล้วครับ
งั้นเปิด
อ้าว
ไหนอะ ไม่มีใครเลย
เอ้าแล้วเสียงเมื่อกี้ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะใครขำอะไรอ่ะ
เอ้ยแกล้งแกล้ง
เอ้ยคุณเป็นใครอ่ะเอ้ยไม่รู้แล้วเข้าบ้านก่อน
นั่น ไม่ดูหลังบ้านหรอโอเคคงไม่ดูด้วย
ไม่ นายจะดูหรอไม่เอาอ่ะอุ้ยกลัวกลัวกลัวชิบหายแล้วแค่หรือว่า
ใครอ่ะ
ในกฎที่มันเขียนอยู่มัน
ใครวะ
หรือว่ามีคนกำลังแกล้งเราแล้วเราต้องทำตามกฎทุกข้อไม่งั้นเราจะโดนแกล้งแบบนี้ไปตลอดปะเนี่ย
ฉันพูดก่อนเลยนะว่าฉันเป็นญาติห่างๆกับเจ้าของที่นี่
ใช่ถ้ารู้ว่านายเป็นใครแล้วมาแกล้งเราแบบนี้จะให้ลุงเคียเนี่ยไล่ออก
จริง
อะไรอยู่วะ มาแกล้งอะไรอย่างงี้
อะไรวะ
อ่านกฎข้อ2กันเผื่อมีอะไรเขียนเพิ่ม กฎข้อที่2ถ้าพวกคุณได้ยินเสียงเคาะประตูในตอนนี้ให้พวกคุณเปิดประตูไปดูถ้าพบเจ้าหมาที่อยู่หน้าประตูให้พวกคุณพาเจ้าหมานั่นกลับไปที่รีสอร์ทพวกคุณอาจจะแปลกใจที่มันเงียบผิดปกติหากถึงรีสอร์ทแล้วให้เจ้าหมาอยู่ที่นั่นถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นคืออะไรอ่ะเฮ้ย ใครเคาะอ่ะไม่รู้
ใคร
หรือว่าตามหรือว่าในหนังสือมันจะเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อพวก timing หรือเวลาที่มันเคาะประตูอะไรเงี้ย
มันอาจจะเป็นแบบเวลาที่เขาเสร็จไปเลยหรือเปล่าแกล้งอันนี้ลุงอาจจะญาติฉันแกล้งชัวร์
โอ้นายคิดอย่างนั้นใช่ไหมถือว่าถูกดีดีดี
คิดงั้น
ใครครับผมกำลังไปเปิดนะ
ไปครับ
เคาะไม่เลิกเลยอ่ะสวัสดีครับชึบ
ฮุบ
แค่หมาจริงด้วย ไม่ได้หนังสือเขียนเลยเขาบอกให้เราพาหมานำกลับไปที่รีสอร์ทอ่ะ
รีสอร์ทไหนรีสอร์ทที่นู่นเหรอ
หรือว่าปล่อยไปงี้ดีไหม
ปล่อยไว้ไม่ปล่อย แต่
โอ้ไม่เอาเพื่อน
เอาไปคืนเจ้าของเอาไปคืนเจ้าของ
ฉันรักหมาเกินว่ะเพื่อนนึงฉันว่าเราต้องมีอะไรให้มันหน่อยเอาเป็นฮอทดอกแล้วกันไป
เพื่อมันจะเชื่องเนาะ
เจ้าหมามานี่เร็วไปเดี๋ยวฉันจะพานายกลับรีสอร์ทเองนี่ตามมานี่ตามมานี่ฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกตามมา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 
เจ้าของนายจะอยู่ที่รีสอร์ท ทำกินมา
ตามมาตามมาตามมากินมาตามกินมาโอ้ยทำไมต้องเป็นเราวะเพื่อน ไปถึงกองไฟด้วยไปแล้ว
นั่นสิ หรือจริงแล้วญาติฉันอาจจะแกล้งก็ได้นะ
ใช่ฉันว่าย่านายแกล้งอะไรพี่เลี้ยงแน่เลยอ่ะแต่ก็ลองทำตามดูฉันว่าอาจจะสนุกดีนะ
เขา อาจจะเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้บอกให้เราพาหมากลับไป
เป็นไปได้ตามมาตามมาตามมาถึงแล้วตามมาเร็วตามมาโอ้ยกว่าถึงโอ้ยเดิน10 นาที15 นาทีเลยเพื่อนเวลาเดินเนี่ยลองโดนเบอร์รี่นะเพื่อน
เฮ้ย เดินไปมาโคตรเหนื่อยเลยว่ะเพื่อน
โอ้ยเบอร์รี่เยอะชะมัดเลยอ่ะขึ้นมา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 ตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามมาตามมา แล้วก็ บ้านเจ้าของหลังไหนวะเนี่ย
นายกลับบ้านนายเป็นไหมเจ้าหมาคุ้นทางไหม
มีใครอยู่ที่นี่แล้วหมาหลงไหมครับหมาใครอยู่ที่นี่ไหมครับ
มีใครมาหลุดไหม
งั้นฉันว่านะเราเอาไว้ที่นี่แล้วกันเนาะนี่อ่ะตรงนี้แล้วกันอันนี้อยู่ที่นี่ไปก่อนนะเจ้าหมากินไปก่อนกินไปก่อน
ห้ามไปซนที่อื่นนะ
ใช่ไปเพื่อนกลับบ้านเถอะ
โอ้เราเดินเราโคเราต้องกลับเลย
เอ้ย ใช่ฉันอ่านกฎที่บ้านดีหรือว่าฉันว่าฉันจะทำให้มันจบๆไปเลยว่ะไม่งั้นฉันนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะเพราะทุกอย่าง timing หรือฉันว่าถ้ามันเป็นการแก้จริงเราควรทำให้เสร็จคืนนี้เลยเขาจะได้อุ๊ยเบอร์รี่อะไรไม่ได้เจ็บใช่ไหม เอ้ยกลับไปอ่านที่บ้านไปเพื่อนหรือว่าที่นี่
อ่านเลยก็ได้ให้มันเสร็จไป
เอาจริงเผื่อทำอะไรที่นี่จะได้แบบไม่ต้องเดินไปเดินมาเนาะ
โอ้
กฎข้อที่3หากเจออะไรผิดปกติให้พวกคุณตั้งสติแล้วค่อยออกจากกระท่อมแล้วหาต้นไม้ที่แปลกตาให้เจอใต้ต้นไม้นั้นจะมีศพของคนที่มาหาพวกนายพวกนายจะต้องไปแตะศพนั้นให้ได้โดยที่ พวกนายห้ามโดนมันแตะหากโดนพวกนายจะถูกสลับร่างกับมัน โคตรลี้ลับเลยเพื่อน ชาวบ้านเนี่ยเริ่มโคตรโม้เลยกลับบ้านไป
กลับเลย
อันนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งแล้วอันนี้แกล้งแบบสุดๆเลย
โอ้ยระวังนะเพื่อนฟุตบอลลี่นี่มันฉันบอกเลยว่าเวลาโดนทีนี่มันอย่างเจ็บเลยนะ
หนามมันโคตรเจ็บเลยล่ะ
นายเชื่อในกฎที่มันเขียนไหมอ่ะไอ้ที่มันเขียนอ่ะ
ก็ถามว่ามันเชื่อได้ไหม
ฉันว่าฉันเฉยๆวะ ฉันว่ามันคือ
มัน แกล้งกันมากกว่า
การโกงการแกล้งใช่อย่าไปเชื่ออะไรเยอะเลยป่ะเพื่อนเขา
บ้า
เฮีย ไปดิ
อะไรอะไร
อย่าเพิ่งเข้าบ้าน
อะไร อะไร
ฉันว่ามีคนอยู่ในบ้านเราป่ะ
ไม่มี
นั่นน่ะแล้วเราส่องหน้าต่างเลยตรงที่มันเป็นรั้วไม้อ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ใครอะ
ไม่รู้เขาไปเช็คป่ะ
ไป
เอาผู้ฉันอยู่ในบ้านเหรอเพื่อนใครนั่งอยู่ตรงโซฟาสีน้ำตาลน่ะพวกเราจะเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปแล้วนะ
ส่งเสียงหน่อยทำไมไฟบ้านมืดขนาดแบบเนี้ย
บ้านเราไม่ได้ปิดไฟไว้หรอ
เฮ้ย เนี่ยตรงเนี้ย ฉันเห็นมีคนนั่งตรงนี้จริงนะเว้ยเพื่อน
ฉันก็เห็นเพื่อน
เราไปเช็คชั้นสองไหม เผื่อเขาจะตกใจที่เราเข้ามาแล้วเขาเดินขึ้นไป
เราควรตกใจนี่กระท่อมเรา
เออว่ะใช่ นี่คุณอยู่ชั้นสองหรือเปล่า
มีใครอยู่ไหมครับ
คุณอยู่ไหนน่ะไม่มีใครนะ
หรือ เราตาฝาดเหรอ
ไม่มีใครจริงๆนะอยู่ในนี่ก็ไม่มีเฮ้ยเขีย
เฮ้ย
เพื่อนชิบหายแล้วว่าไงดี
ชู เขาบอกว่าเขาบอกค่อยๆมันจะไม่ไล่เราหรอก
ไม่อยู่แล้วเว้ย
ไม่ค่อยหรอนายบอกค่อยๆไม่มีค่อยๆแล้วเขามาค่อยอ่ะ
เฮ้ย ไปแล้ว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 หนีก่อนหนีก่อนไม่รู้ว่าไม่สนเว้ย
ช่วยค่อยแน่ช่วยค่อยแน่ หาต้นไม้หาต้นไม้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 
เฮ้ย อ๋อ นายจะทำตามกฎที่มันเขียนอีกเหรอเนี่ย
เพื่อมันเป็นเรื่องจริงไงเราเจอคนที่มันมาหานะว้าจริงเหลน
โอ้ยตัวอะไรตกใจ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เราจะกลับไปที่รีสอร์ททำไมวะ
ตั้งสติตั้งสติโอ้ยตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเพื่อนตั้งสติก่อนมีผีอยู่ในบ้านเราใช่ไหม
โอเค โอเค มันเราเห็นผีเมื่อกี้คือผีแน่ๆเห็นกะโหลกแบบกะโหลกเลยอ่ะ
โอเคฉันว่าน่าจะไม่เชื่อแล้วโอเคต้องทำตามกฎใช่ไหมเขาบอกว่าโดยที่พวกนายห้ามโดนแต่ห้ามโดนมันแต่คือต้องหาต้นไม้ที่แปลกตาให้เจอโอเคทำตามกฎโอเคโอเค
ต้นไม้ที่แปลกตาแปลว่าต้องอยู่ในป่าเท่ากับว่าเราจะห้ามไปที่รีสอร์ทเราจะต้องตรงไปข้างหน้า
โอ้ยหลังบ้านเราเหรอ
ใช่
โอเคไปก็ไปวะ โอ้ยเพื่อนผีในบ้านเรานะ
หมอมันจะไม่ตามมานะ
โอ้ยเพื่อนฉันไม่ชอบเบอร์รี่เลยอะเต็มไปหมดเลยอะเพื่อน เฮ้ยเฮียนายชอบเบอร์รี่ไหมเอาไปกินไหม ฮะ อะไร เงียบทำไม
เออ
อะไร อะไร
ติดเพื่อน
เอ้ยเพื่อนหน้าตาคุ้นๆมันเคยเจอที่บ้านเราไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็วเอ้ยเอ้ยไม่รู้
เราจะไปไหนเพื่อนเราจะหาต้นไม้ไม่เจอเลย
ไม่รู้เดี๋ยวเดินไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอะ
แซมมี่นี่มันป่าแล้วเว้ยเราอย่าเดินมั่วด้วยเราหลงแน่
เอ้ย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 เพื่อนฉันสติหลุดมากตอนนี้ฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วเอ้ย
แล้วอยู่ไหนวะ เราไปไหนแล้ว
เอ้ยเอ้ย เคีย
แซมมี่
ตามเคียมาเร็ว
ว่ามันตามกูว้า มันตามกู
นายอยู่ไหนอะ
ช่วยด้วยสามี
เฮ้ย
จะติดเบอร์รี่เบอร์รี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์
อะไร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 
ฉันว่าฉันเจอแล้วเพื่อนต้นไม้แบบประหลาดน่ะ
แซมมี่มันไปหานายแซมมี่มันไปหานายแล้วมันไปหานายแล้ว
โอ้ยโอเคโอเคฮะเหมือนที่มันเขียนถ้าเจอต้นไม้ที่มีศพอยู่เราต้องไปแตะต้องศพก่อนที่ไอ้ชายที่มันตามเราเนี่ยมันจะแตะต้องตัวเราได้เพื่อนเหมือนที่กฎเขียนอยู่
อะไร โอเคเราจะไปแตะยังไงวะ
เราต้องไปแตะพร้อมกันเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันอยู่ไหนแล้วไอ้คนที่มันไล่เราอะ
ไม่รู้มันตามใครไปแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคมันหายไปแล้ว
โอเคเพื่อน พร้อมกันนะ
เฮ้ยแซมมี่ข้างหลังระวังแซมมี่
ฮึบ เฮ้ยไม่ถึงอะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงโอ้ย
แซมมี่เรา
โอ้ย
ค่อยปีนขึ้นต้นไม้เราค่อยปีนขึ้นต้นไม้เพื่อน
โอ้ย เอาไงดีอะปีนต้นไม้เหรอ
โอเค วุบ ชุบ
ถึงไหม
ไม่ถึง
ฮึบโอ้ยไม่ถึงเหมือนกันโอ้ย
แซมมี่ฉันเอาเชือกมาเดี๋ยวฉันเอาเชือกเดี๋ยวฉันเอาเชือก
โอเคนายเอาเชือกเราเบอร์รี่เต็มไปหมดเลยเร็วเร็วเร็วไอ้ชายคนนั้นมาแล้วเพื่อนเอาเชือกไต่ขึ้นเร็ว
ไอ้นี่ นายยอดล่อไว้หน่อยล่อไว้หน่อยล่อไว้หน่อย
เฮ้ยทางนี้เฟยแล้วจริงจะจับให้ได้สิไอ้ผีบ้าเอ้ย
โอ เคเพื่อนเอาเชือกแล้วมาเร็ว
เฮ้ยโอเคโอเคไต่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบอร์รี่เฮ้ย
ชุบ มาเร็ว
มาตามมาแล้วมาตามมาแล้วมาตามมาแล้วไปขึ้นไป
เร็วเร็วเร็ว
ไปเลย เฮ้ยขึ้นไงอ่ะโอ้ย
โอเค นายต้องจับตรงไอ้นี่คนข้างบน
โอเคเป็นไปเลย โอเค เป็นนึงนะ ฉันพยายามอยู่ โอ้ย
ชุบชุบ
โอ้ยอย่าตามอย่าตามไปนี่มันตามฉันอยู่อ่ะเฮ้ย
นายมันจับได้นะ
ขึ้นยากชะมัดเลย เฮ้ย เอางี้นายแตะเสร็จปุ๊บแล้วนายออกแล้วนายก็ล่อให้หน่อยแล้วฉันก็จะปีนเชือกขึ้นไปโอเคปะ
ไป โอเคฉันแตะก่อนนะ
เออเอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตนะปั๊บโอเคแตะแล้วปุ๊บ
ล่อไปเลยล่อไปเลยล่อไปเลย
มาเร็ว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 
ปึ๊บโอเค
ชุบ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 
โอเคจะขึ้นแล้วโอเค หนึ่ง สองสามแตะเรียบร้อยนี่แน่ โอ้ยเป็นไงบ้างเพื่อน
มาเอ้ามันหายไปแล้ว
อุ้ยเบอร์รี่ฉันเกลียดชะมัดเลยอ่ะ
โอเบอร์รี่เต็มเลยอ่ะมันก็โหแล้วมันโตถูกที่ด้วย
โอ้ย เคลียร์แล้วใช่ปะกลับบ้านกลับบ้านกลับไปกลับบ้านกลับไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วโคมไฟไหนไม่เอาไปเด้อ
อะไรนะ
โคมไฟไหนอยู่บนต้นไม้
เออถ้ามันเข้าไปหาไหมกูนั่นสิ
โอเคโอเค
ทำไมฉันว่าศพคนนี้กับคนที่มันตามเราเหมือนกันเลยวะเพื่อนเหมือนเป๊ะเลยปะ
อย่าแล้วศพนี้เหมือนนานแล้วนะแล้วทำไมลุงฉันไม่มาเก็บวะ
ไม่รู้ว่าลุงนายรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยว่าที่มีกฎแบบนี้อยู่ในมือฉันด้วยเนี่ยโถ่เอ้ย
ไม่รู้ก็รู้สึกกระท่อมนี้มันไม่เคยมีนะเว้ย
ไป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  โอ้ยสายเข้าหน้าเต็มเลยฉันเหนื่อยชะมัดเลยตอนเดินโดนนี่เนี่ยเชือกแขนฉันก็ขาดไปหมดเลยโดนเบอร์รี่เกี่ยว
เรายกเลิกทริป3 วัน 2 คืนนี่จะเป็นแค่วันเดียว
เรือวันเดียวพอใช่เพื่อน
วันเดียวกลับบ้าน
มืดจังเลยอ่ะนายไปหาโคมฟงไฟไหมใช่นี่ในกล่องอ่ะ
ได้เพื่อนใช่ไหมหาวะ
เดี๋ยวฉันอ่านหนังสือรอไปเร็วรีบฉันอ่านไม่ได้ต้องมีโคมไฟก่อนมันมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อเจอแล้วนี่
เอามาเดี๋ยวฉันอ่านเอง เอามาฉันจะส่องไฟก่อนโอเคส่องเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่านเลยกฎข้อที่4เอาล่ะฟังให้ดีๆถ้าพวกนายอยากผ่านกฎข้อนี้ต่อไปหากพบเจอผู้หญิงเดินอยู่แถวชายหาดพวกคุณอย่าได้สบตากับเธอหรือพูดคุยกับเธอเด็ดขาดเขาว่างั้นนะแค่ ชายหาดเหรอ
มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
ชายหาดมีต้องหลายที่เฮ้ยแค่ เฮ้ย
อะไร
แค่
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคแซมมี่
มีคนเดินด้วยเห็นปะอุ้ยถอดมาถอดมากันถอดมาถอดมากันถอดมากัน
โอเคแซมมี่ ชิว กดคนนี้ง่ายๆเราก็แค่ห้ามแบบเดียว
ห้ามสบตากับเขาใช่ไหมเขาเดินอยู่ชายหาดแล้วทำไมหน้าต่างเรามันถึงเป็นแบบนั้นน่ะแบบมีลงมีรั้วก็ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะเอ้ยเป็นรั้วมันหายไปไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเราโดนเซตฉาบมาว่า
ใช่ นั่นดิ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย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 
โอ้ โอ้แซมมี่แซมมี่แซมมี่เอาไอ้ดิเอาไอ้ดิเอาไอ้ดิเราจ้องตาไปแล้วเราตายแล้วเราปิดตากูหลับตาปีเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
เสกิดเอาไงดิเอาไงดิเพื่อนเอาไงดิเอาไงดิ
เรา ฉัน เผลอสบตาเขาแล้วอะฉันเผลอสบตาเขาแล้ว
เอา เห็นเหมือนกันกูก็ศพเอาไงดีอ่านกดทำไม
กฎข้อที่5หากได้ยินเสียงกรี๊ดขอร้องขอหญิงสาวขอให้พวกคุณขึ้นเรือแล้วไปยังกระท่อมกลางน้ำที่นั่นคุณจะปลอดภัยกว่าในตอนนี้เขาจะตามคุณไปแต่เขาไม่สามารถไปถึงกระท่อมได้หากตามที่ตามพวกคุณหายไปแล้วนั่นคือสัญญาณว่าพวกคุณสามารถกลับได้เราต้องไปกระท่อมกลางน้ำไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กระท่อมกลางน้ำกระท่อมกลางน้ำโอ้เราจะลงตรงนี้เลยเหรอ
จุ๊บโอ้ยโอ้ย้
โอ ยโคตรเหนื่อยเลย
โอ้ยกรี๊ดอยู่กรี๊ดอยู่ในบ้านไปแล้วเพื่อนไปแล้วขึ้นมาขึ้นมา
มันตามมาได้หรอมันตามมาได้หรอมันตามมายังมันตามมายัง
มันจะตามอยู่ไปแล้วไปท่อมดำน้ำผีว่ายน้ำไม่เป็น
กระท่อมกลางน้ำ
โอ้โหกระท่อมกลางน้ำ
ผีเวลามันปิดแต่มันบินได้หรือเปล่า
ไม่รู้ตีแม่งก่อนเลยดอกมงดอกไม้เบอร์รี่นะมึงต้องการเบอร์รี่ในมือฉันบอกว่า ถึงยังถึงยังถึงยัง
ไป
โอ้โหมันห้ามเข้าเหรอไปเพื่อนเข้าไป
ยัง จอด
ตกใจเสียงใบบัวขึ้นมาขึ้นมาไป เฮ้ยมันปิดอยู่อ่ะเราต้องเอาไปออกไป
โอเค
1 2 3
1 2 3
โอเคไป
ปุ๊บ ล็อกเลย
นี่แหละกระท่อมของจริง ในกล่องมีอะไรไหมเนี่ย
กูปิดเลย
ไม่มีอะไรโอเค
ไม่มีเฮ้ยโอ้
เฮ้ย
มีตกปลา
โอ้ยมีที่ตกปลาด้วยเหรอ โอ้ยอันนี้คือเราแค่รอใช่ไหมเพื่อน
เอาไงดี เราจะปลอดภัยยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันหรือโคกมันมีอะไรเขียนอุ้ยนี่ตกปลาก็มี
ไม่น่ามีนะ
โอ้ที่ตกปลาก็มีนะตกปลาได้เหรอ
ไม่
ได้แค่รอใช่ไหมเพื่อน โอเควางโคมไฟก่อนเลยเพื่อความสว่างของบ้านเราเนาะ
แล้ว เราจะปลอดภัยจริงเหรอวะแบบ
ไม่รู้ว่าเพื่อนแล้วจะปลอดภัยอยู่นะเฮียผี
ปลอดภัยแล้ววะเจออะไร
มันเดินรอบบ้านเลยเพื่อน ตอนนี้ไหม มันเดินอยู่รอบบ้านเลยเฮ้ยดูดิ
ปลอดภัยแล้วเพื่อนปลอดภัยแล้ว
ดูดิ มันจะพังบ้านเราเข้ามา
แล้วพี่เอาไงดีเราจะขึ้นเรือแล้วเราจะกลับไปกระท่อม
เราต้องเชื่อกฎเชื่อกฎน่าจะเชื่อกฎไหมเชื่อกฎก็คือว่า
เอา
ให้เขาบอกให้ผีหายไปก่อนป่ะ
มัน5 ข้อแล้วก็ต้องเชื่อแล้วป่าวะ
บอกว่าหาซื้อหาก็ต้อง รอเพื่อน
เราโอ้โหสติฉันจะแตกวิสติฉันจะแตกฉันจะบ้าฉันจะบ้าฉันจะบ้า
รอจนกว่าผีจะหายไปแล้วค่อยกลับกระท่อมกัน
โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโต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 อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนะโมนะโม
ฉันเอาโคมไฟออกก่อนเลยเผื่อวิ่ง อยู่นี่ เสียงหายไปแล้วปะ เอากองออกแล้วกลับกระท่อมกันเร็วๆเขาไม่ได้บอกให้เราอยู่ที่นานด้วยเขาบอกว่าจนกว่าผีจะหายไปแล้วค่อยกลับกระท่อมไปเร็วไปเร็วไปเร็วเรืออยู่ไหนเรือโอ้เรือจอดไกลจังอะ
ไป เรือ โอ้ยกระไรเป็นคนจอดเองแล้วเว้ย
โอเค
ไป
ขึ้นมาเฮ้ยกลับกระท่อมกลับกระท่อมกระท่อมเฮียทำไมฉันต้องมาพักร้อนกับผีแบบที่น่าอยู่เลย อะไรแดงๆอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ อาจจะเป็นเลือดอาจจะเป็นเลือดหรือเปล่าเลือดหรือเปล่าเลือดหรือเปล่าหัวระวัง
เฮ้ย โอ้ยเค
สามี
ไอพีเพื่อนมาเจอกันเราชาติหน้านะ
อย่าไปจำไปตายไปตายวานอัพอยู่ มาแล้ว
ความภัยที่ไม่ได้เข้าไปเนี่ย
ไม่รู้เร็วเข้ามา
อยู่ชั้นล่างกันแล้วเพื่อนชั้นสองเผื่อเจอผีข้างบนจะได้หนีง่ายๆหน่อย
เอางี้ดีกว่าฉันว่าไหนๆมันก็ถึงขนาดนี้ละนายอ่านกฎข้อต่อไปแล้วเราจะไปหาลุงกัน
ข้อที่6จุดๆไม่ได้เขียนอะไรเลยอ่ะช่างมันอย่าไปสนใจเยอะ
ช่างมันไปหาลุงฉันจะถามลุงแล้วฉันก็จะกลับบ้านแล้วฉันจะกลับตอนนี้แหละ
ฉันว่าน่าจะหมดแล้วโอเคงั้นเรากลับไปที่รีสอร์ทไปบ้านลุงเนาะโอเคไป
ใช่ไปหาลุงเลย
เอ้ยมาเร็วเพื่อนมาเร็วเราถึงที่ปลอดภัยแล้วเว้ยเฮ้ยเคียอยู่หนังสือฉันขยับเองเมื่อกี้
อะไร
ฉันรู้สึกได้นะเว้ย
มันขยับได้ไงวะ
หรือว่า มันถูกเพิ่มข้อกฎข้อ6มา จริงด้วย
อะไร
เขาบอกว่าอย่าได้เข้าไปใกล้รีสอร์ทหรือเรียกร้องความช่วยเหลือสิ่งที่พวกคุณควรทำคืออยู่นิ่งๆอย่าได้ขยับแม้แต่ก้าวเดียวพวกมันจะจับไม่ได้ถ้าหากพวกคุณอยู่เฉยๆหากพวกคุณดันไปพลาดผมก็คงช่วยอะไรไม่ได้คุณไม่ได้หรอกเขาว่างั้นอะ
อ้าว
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไร
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอ้า
เฮ้ย แซม มี่อ๋อแซมกูแซมตา
แสบตาแสบตา
โอ้
เฮ้ยพวกแกมาตอนบ้าอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะพวกแกเมาใช่ไหมฉันบอกแล้วอย่ากินแอลกอฮอล์ยังไงล่ะ
เสียงนี่มันเอ้ยลุงครับ
โอ้แสบตา
เออฉันก็ลุงกันดิโถเอ้ย
เอ้ย ผมยังไม่ตายเนี่ย
ลุงทำไมลุง
ตายบ้าบอเลย
ใส่สูทสีแดง
นู่นลุงอยู่นู่นนี่ฉัน
ลุง อ๋อ
เฮ้ยแต่ดูนี่ดิ
ลุงแสบตา
โอ้ก็เห็นแล้วไงอ้วกพวกนายไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าผม
ไม่ใช่อ้วกผม
ไม่ใช่พวกอ้วกพวกนายแล้วอ้วกใครฮะติดเต็มปากพวกนายเลยเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ว่าผมจริงๆนะครับลุงผมว่าผมจะกลับเลยครับ
อ๋อ
อ้าวไหนบอกอยู่3 วัน 2 คืนไงลุงอุตส่าห์เตรียมที่พักมาให้ที่นี่นะ
โอ้ไม่เอาแล้วครับพอดีว่าผมจะกลับบ้านอ่ะ
สมุดหมดยัง
เออเป็นบ้าเลยมันเจอผีไม่ได้
เขียนว่าอะไรอ่านกฎข้อที่7หากใกล้รุ่งเช้าแล้วให้พวกคุณเก็บข้าวของของพวกคุณแล้วเตรียมออกจากเกาะนี้ได้เลยโดยเร็วที่สุดถ้าช้าเกินไปคุณอาจจะต้องอยู่ที่นี่ต่อไปผมกลับกันนะครับ
นี่กี่โมง
สมุดบ้าบออะไร
นี่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
กี่โมงแล้ว
โอ้จะ 7-6 โมงครึ่งอะ
ไปเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็วเก็บของเร็ว
กี่ของไม่ทันแล้วมั้งเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยว ลุงครับเดี๋ยวผมฝากเก็บของที่รีสอร์ท ไอ้บ้านร้างน่ะ
ไอ้กระท่อมนั่นแหละ
บ้านล้างพูดไรพูดไรพูดดีๆบ้านล้างไร
กระท่อม
อ๋อกระท่อมหลังเกาะตรงนั้นนะครับฝากเก็บของแล้วส่งไปรษณีย์มาให้ผมหน่อยได้ไหม
ดูกระท่อมดูเลย
อ๋อทำไมไม่เอาไปเลยอ่ะ
ไม่อยู่แล้วครับ
เฮ้ยเราเรืออยู่ฝั่งนู้นเพื่อนเรืออยู่ฝั่งนู้น
ไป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 
เฮ้ยเจอกันลุง
ตกใจบ้าบอเลยยังจะเจอผี
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว